สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับอัดแล้วเนาะ สวัสดีครับชาวราศีพฤษภสวัสดีครับ อ่าเรามาถึงคลิปดูดวงครับ คลิปดูดวงความรัก ราศีพฤษภในช่วงครึ่งปีหลังนะครับครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบ ชาวราศีพฤษภนะครับกราบขอบคุณมากที่ยังติดตามอยู่นะครับและถ้า อยากไปฟังคลิปแบบเต็มๆนะครับคลิปดูดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบ ราศีพฤษภ การงานการเงินความรักครบ ผมออกไปแล้วนะครับคลิปออกไปเรียบร้อยแล้วไปย้อนหาดูกันเอาได้นะครับอืม แล้วก็ กราบขอบคุณที่ยังติดตามนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปความรัก ที่แยกออกมาจากคลิปตัวเดิมนั่นแหละครับเพราะว่าบางคนขี้เกียจดูเรื่องการงานการเงินบางคนก็อยากดูแค่การงานการเงินบางคนก็อยากดูแค่ความรักอย่างเดียวผมก็เลยแยกคลิปความรักออกมาต่างหากนะครับโอเคครับ ฟังโดยใช้วิจารณญาณนะครับ บอกไว้เลยช่วงครึ่งปีหลังชาวราศีพฤษภนะครับ ไม่ว่าจะในกรณีใดๆ ผมได้ไพ่ที่ดีนะครับ อันนี้พูดถึงกรณีของคนที่ เป็นแฟนกันก่อนอ่ะเป็นแฟนกันคบหากันมานานแล้วหรือมีโครงการมีแผนอะไรว่าจะทำให้ครอบครัว ไปได้ดีไปได้ดีกว่านี้หรือว่า ทำให้ชีวิตรักมันมั่นคงกว่านี้นะครับ มีโอกาสครึ่งปีครึ่งปีหลังชาวราศีพฤษภมีโอกาส แต่งงานผูกข้อมือมีงานมงคลเปิดตัวแฟนให้กับพ่อแม่พี่น้องรู้อะไรหลายๆอย่างที่เป็นเรื่องราวมงคลเกี่ยวกับความรักมีโอกาสบางทีอาจจะมีลูกด้วยก็ได้นะครับเออคือถ้าเรามีแผนงานมงคลอยู่แล้วภายในครึ่งปีหลังเนี้ย ชาวราศีพฤษภผมว่ามีโอกาสที่จะได้ คือถ้าถ้าไม่อย่างน้อยถ้าไม่ได้แต่งงานก็ได้ผูกข้อมือหรือได้เปิดตัวให้กับ คนอื่นได้รู้ว่าเรามีแฟนแล้วนะแฟนเราเป็นคนนี้บางคู่ก็อาจจะแต่งงานไปแล้วด้วยก็ได้นะครับหรือบางคู่อาจจะมีแผนแต่งงาน คือมันเป็นเรื่องดีแล้วก็สำหรับผู้ที่มี แฟนคบหาใครอยู่เนี่ย แล้วเรายังไม่แน่ใจว่าเขาจะโอเคกับเราไหมหรือช่วงครึ่งปีหรือว่าช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเนี่ยมีมันมีปัญหาอะไรมากมายติดขัดหรือว่าอึดอัดใจ ครึ่งปีหลังคุณกับแฟนคุณจะคบกันไปได้อย่างราบรื่นมากขึ้นหรือว่าจะมีการเปิดใจ เปิดใจคุยกันมากขึ้นถึงปัญหาที่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราคบหากันแล้วมันอึดอัดมันมีเรื่องอะไรเราก็เปิดใจคุยกันมากขึ้น มีการปรับความเข้าใจมีความรู้สึกดีๆให้กันมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นกับความรักประคับประคองกันไปได้มีความสุขดีกว่าช่วงครึ่งปีแรกนะครับสำหรับราศีพฤษภ ส่วนผู้ที่มีปัญหา คาราคาซังมานานแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรซึ่งผมไม่รู้หรอกว่าคุณมีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าถ้าคุณมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับความรักที่คาราคาซังมานาน แล้วไพ่มันออกมาดีแบบเนี้ย ผมมองได้กรณีเดียว คือว่าถ้าสมมุติว่า มีปัญหาแล้ว อยากจะจบอยากจะพอ ต้องเลิกต้องจบต้องจากต้องอะไรอย่างเงี้ยอ้าว คุณก็คงงงว่าอ้าวแล้วทำไมหมอดูบอกว่าครึ่งปีหลังมันจะดี ถ้าดีมันก็ต้องไม่จบดิมันก็ต้องไปต่อสิ มองอย่างนี้นะผมมองอย่างนี้นะว่า บางคนนะอาจจะจมอยู่กับปัญหาหรือคาราคาซังกับปัญหาที่เจ็บปวดมานานแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณเองกับสามีหรือว่ามีหรือว่าบางคู่มีเรื่องราวของมือที่สามเข้ามาข้องเกี่ยวมีเรื่องไม่สบายใจเกี่ยวกับความรักมือที่สามรักซ้อนหรือว่าคาราคาซังอยากเลิกก็ไม่ได้เลิกหรือว่าอย่าล้างอะไรโอ๊ยสารพัด ผมมองในแง่นี้นะการจบ การเลิกการพอเนี่ยบางทีมันอาจเป็นการต่อชีวิตใหม่ให้คุณบางคู่เนี่ยคาราคาซังเรื่องความรักมานานแล้วทรมานเจ็บปวดอยากจะออกจากวังวนมือที่สามอยากจะ เลิกอยากจะจบกับคนคนนี้มันทรมานมันเจ็บปวดหัวใจ แล้วครึ่งปีหลังเนี่ย ไพ่บอกว่าดีอ้าวไพ่บอกว่าดีแต่เราอยากจบอ่ะ มันก็ต้องจบมันก็ต้องเจ็บปวดทั้งคู่ไม่ใช่เหรอมันก็ต้องจากมันเราก็ต้องยอมตัดใจเพราะความเจ็บปวดไม่ใช่เหรอ มันต้องเป็นความเจ็บปวด แต่ไพ่มันบอกว่าความรักจะดีขึ้นผมเดาว่าอย่างนี้นะอันนี้ผมใช้ผมทฤษฎีการเดาของผมเองนะคือคุณอาจจะตัดเลือกตัดปัญหา ผ่าออกมาจากปัญหามือที่สามยอมเลิกกับมือที่สามหรือว่าตัวคุณเองไปเป็นมือที่สามของเขาเองแล้วคุณยอมตัดใจถอยออกมา เพื่อที่จะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ของตัวเองโดยไม่ต้องสร้างบาปสร้างกรรมให้กับใครหรือว่าไม่ต้องสร้างบาปในจิตใจของตัวเองอีกคือฉันถ้าสมมตินะถ้าฉันไม่เป็นมือที่สามของครอบครัวเขาเนี่ยฉันยอมถอยออกมายอมเจ็บครั้งเดียว นะแม้ว่าฉันจะรักเขาแต่ว่าฉันขอ หลุดออกจากบาปหลุดออกจากวังวนนี้เพื่อไปมีชีวิตใหม่ของฉันเพื่อไปจีบเพื่อไปรักเพื่อไปหาคนที่รักฉันจริงๆโดยที่เขาไม่มีพันธะอะไร ฉันเหมือนเริ่มต้นชีวิตใหม่ขอความสุขให้ฉันเถอะฉันหลุดออกจากบาปนี้แล้วนี่ไงคือความสุขทางใจของคุณคุณก็ได้พ้นจากบาปกรรมได้พบรักที่ดีหรือว่าถ้าสมมุติว่าคุณแม้ว่าคุณจะหลุดจากภาวะมือที่สามแล้ว แต่คุณยังไม่เจอคนรักเนี่ยคุณอยู่เป็นโสด ผมคิดว่าคุณสุขใจ ตามที่ไพ่บอกอยู่แล้วนะว่ามีความสุขทางด้านความรักคือคุณสุขใจแม้จะได้อยู่คนเดียวแต่สุขใจที่ไม่ต้องทุกข์ใจกับภาวะมือที่สามทุกข์ใจกับการไปเป็นมือที่สามเขาหรือทุกข์ใจกับการที่เอามือที่สามเข้ามาในครอบครัวตัวเองอีก เห็นไหมเออบางคู่นี่คือว่าตัดสินใจที่จะผลักมือที่สามออกจากชีวิตเลยเพื่อกลับมารักกับเมียเหมือนเดิมกลับมารักกับแฟนเหมือนเดิม มันก็คือความสุขเห็นไหมล่ะเออ ไม่ว่าจะจบยังไงแต่ถ้ามันจบแล้วเกิดความสุขในชีวิตเกิดชีวิตใหม่เกิดทางเลือกใหม่ๆของชีวิต ทำไปเถอะนะครับ อืม ส่วน กรณีที่เป็นครอบครัวแล้วล่ะเป็นครอบครัวเป็นผัวเมียกันอยู่แล้วเออมีครอบครัวอะไรอยู่แล้วนะถ้ามันมีปัญหาเล็กน้อยขัดแย้งอะไรกันก็หันหน้ามาคุยกันผมคิดว่า บางคู่นะถ้าถ้าทะเลาะเบาะแว้งถ้าขัดแย้งอะไรกันถ้ามีปัญหาไม่ลงรอยอะไรกัน ครึ่งปีหลังเนี่ยจะได้กลับมาคุยจะได้กลับมาพูดจะได้กลับมาคืนดีจะได้กลับมาคุยกันดีๆหรือว่าถ้าบางคู่ไม่มีปัญหาอะไร ในครอบครัวอยู่แล้วครอบครัวไปได้เรื่อยๆครึ่งปีหลังก็จะมีความสุขขึ้นได้ไปเที่ยวได้ไปกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวมีความสุขมีอะไรโอ้ยหลายๆอย่างนะครับคือมันไพ่มันออกไปในแนวที่ดีนะครับส่วนอันนี้ขอแนะนำคิดว่าคิดว่าคงได้แนะนำไปในคลิปนั้นแล้วในคลิปเดิมแล้วแต่ว่านี้จะแนะนำอีกทีก็คือว่า บางคนเนี่ย ชอบใครเขาอยู่เนี่ย แล้วเขาไม่เล่นด้วยเนี่ย รีบเปลี่ยนนะถ้าชอบใครมานานแล้วแล้วเขาไม่เล่นด้วยสักทีเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขา เราโอ้โหนักบิดประจำหมู่บ้านคือถ้าเราคบกับใครเนี่ยเอ้ยถ้าเราจีบใครเราชอบใครอยู่เราตื้อเขาอยู่เนี่ยแล้วเขาไม่เอาด้วยไม่เล่นด้วยกับเราสักทีเนี่ย แล้วครึ่งปีหลังไพ่มันดีแบบเนี้ยผมแนะนำบอกคนเลยว่าอย่าเสียเวลาเพราะว่ามันอาจจะนะใช้คำว่าอาจจะอาจจะมีคนใหม่เข้ามาให้คุณสนใจ แล้วผมแนะนำเลยว่าให้คุณตัดตัดอีกคนที่คุณจีบไปนานแล้วแล้วเขาไม่เล่นด้วยเนี่ยตัดทิ้งไปเลยหรือว่าเขาไม่ชัดเจนกับคุณสักทีเนี่ย ให้ตัดคนนั้นเลยแล้วไปชอบคนอีกคนหนึ่งหรือไปหาแฟนใหม่เลยดีกว่านะครับเออไปหาคนอื่นดีกว่านะ เพราะว่า ถ้าคุณทำแบบนี้แล้ว โอ้โหสิบล้อมาอีกคันอีก อืม <laughs> ขอโทษทีครับขอโทษทีเสียงเสียงเสียงรบกวนมันเยอะนะครับ ต่อนะถ้าสมมุติว่าคุณตัดสินใจตัดคนที่คุณจีบมานานแล้วเขาไม่เล่นด้วยกับคุณสักทีเนี่ยแต่มีคนใหม่เข้ามาให้คุณสนใจหรือมีคนใหม่มาชอบคุณหรือคุณไปเจออีกคนหนึ่งเนี่ยผมแนะนำเลยให้ไปจีบอีกคนหนึ่งนะครับแล้ววันใดวันหนึ่งคุณจะเอากระจกมาส่องหน้าตัวเองแล้วบอกว่าโอ้โหเฮียกูเสียเวลาจีบอีกคนนั้นตั้งนานรู้งี้กูมาชอบคนนี้ดีกว่าอยู่กับคนนี้แล้วมีความสุขเขารักเราเรารักเขา เสียเวลาไปจีบอีกคนนั้นตั้งนานเออไม่เสียเวลาตอนนั้นเออทำไมตอนนั้นกูโง่แบบนี้คุณคุณจะต้องเอากระจกมาส่องหน้าตัวเองแล้วพูดกับตัวเองแบบนี้เชื่อผมไหมล่ะครึ่งปีหลังอ่ะเออถ้าคุณยังตื้อจีบใครบางคนคนที่เขาไม่เอาคุณเนี่ย ยังตื้อยังนั่นอยู่อีกอ่ะ สักวันถ้าคุณเจอคนใหม่คุณจะต้องเอากระจกมาส่องหน้าตัวเองแล้วพูดแบบที่ผมพูด เออ ขอบคุณมากครับที่รับฟังนะครับผมบอกเลยว่าชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งปีหลังมันค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ นะใช้วิจารณญาณด้วยนะครับฟังอย่างเดียว ฟังอย่างเดียวไม่ได้ต้องใช้วิจารณญาณไม่ต้องเชื่อนะครับไม่ต้องเชื่อผมนะครับถ้าอยากฟังเต็มๆก็ไปฟังที่คลิปเก่านะครับคลิปครึ่งปีหลังราศีพฤษภนะครับ ขอบคุณมากที่รับฟังจนจบขอบคุณมากครับขอบคุณมาก พบกับราศีอื่นต่อนะสวัสดีครับ